ธรรมบทแปลโดยพยัญชนะภาคที่3หน้าที่115ถึง117เริ่มตั้งแต่ เทศนาราชคเห สมุทิตาเถรังกิระเป็นต้นไป อันว่าเทศนาตั้งขึ้นพร้อมแล้วในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ได้ยินว่าอันว่าสัทธิวิหาริกทั้งหลายสอง บำรุงแล้วซึ่งพระเถระ ผู้อาศัยซึ่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์อยู่ในถ้ำชื่อว่าปิปผลิ ในสัทธิวิหาริกทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา อันว่าสัทธิวิหาริกรูปหนึ่ง ย่อมกระทำซึ่งวัดโดยเคารพ อันว่าสัทธิวิหาริกรูปหนึ่งแสดงอยู่ซึ่งวัดอันภิกษุนั้นกระทำแล้ว กระทำให้เป็นวัดอันตนกระทำแล้ว รู้แล้วซึ่งความที่แห่งน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้า และไม้เป็นเครื่องชำระซึ่งฟันทั้งหลาย เป็นของอันภิกษุนั้นตระเตรียมแล้ว ย่อมกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้าและไม้เป็นเครื่องชำระซึ่งฟันทั้งหลายอันกระผมตระเตรียมแล้ว อันว่าท่านทั้งหลายขอจงล้างซึ่งหน้าเถิดดังนี้ ย่อมกล่าวอย่างนี้นั่นเทียว แม้ในการมีการเป็นที่ล้างซึ่งเท้าและการเป็นที่อาบเป็นต้น อันว่าสัทธิวิหาริกรูปนอกนี้คิดแล้วว่า อันว่าภิกษุนี้ ย่อมแสดงซึ่งวัดอันเรากระทำแล้วสิ้นการเนืองนิด กระทำให้เป็นราวกะว่าวัดอันตนกระทำแล้ว อันว่าข้อนั่นจงมีเถิด อันว่าเราจักรู้ซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำแก่ภิกษุนั้นดังนี้ เมื่อภิกษุนั้นฉันแล้วจำวัดอยู่นั่นเทียว อย่างน้ำเป็นเครื่องอาบให้ร้อนแล้ว กระทำไว้แล้วในหม้อใบหนึ่ง ตั้งไว้แล้วที่หลังแห่งซุ้ม แต่ว่าอันว่าสัทธิวิหาริกนั้น อย่างน้ำมีทนานเป็นประมาณให้เหลือแล้ว ในภาชนะเป็นเครื่องอย่างน้ำให้ร้อน ตั้งไว้แล้วซึ่งน้ำกระทำให้เป็นของพ่นอยู่ซึ่งไอ อันว่าสัทธิวิหาริกรูปนอกนี้ตื่นแล้ว ในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวัน เห็นแล้วซึ่งไอ อันพุ่งออกอยู่ คิดแล้วว่า อันว่าน้ำเป็นน้ำอันภิกษุนั้นยังน้ำให้ร้อนแล้วตั้งไว้แล้วในซุ้มจักเป็นดังนี้ ไปแล้วโดยเร็วไหว้แล้วซึ่งพระเถระ กล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าน้ำอันกระผมตั้งไว้แล้วในซุ้ม อันว่าท่านทั้งหลายจงสงเถิดดังนี้ ได้เข้าไปแล้วสู่ซุ้มกับด้วยพระเถระนั่นเทียว อันว่าพระเถระไม่เห็นอยู่ซึ่งน้ำกล่าวแล้วว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าน้ำอันเธอตั้งไว้แล้วณที่ไหนดังนี้ อันว่าภิกษุหนุ่มไปแล้วสู่โรงแห่งไฟ ยังกระบวยให้ข้ามลงแล้วในภาชนะ รู้แล้วซึ่งความที่แห่งภาชนะเป็นของเปล่า ยกโทษอยู่ว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงดูซึ่งกรรมของภิกษุ ผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากแล้ว อันว่าภิกษุนั้นยกขึ้นแล้วซึ่งภาชนะอันเปล่าบนเตาไปแล้วในที่ไหน อันว่ากระผมบอกแล้วด้วยความสำคัญว่าอันว่าน้ำมีอยู่ในซุ้มดังนี้ดังนี้ ถือเอาซึ่งหม้อได้ไปแล้วสู่ท่า อันว่าภิกษุแม้รูปนอกนี้นำมาแล้วซึ่งน้ำจากหลังแห่งซุ้ม ตั้งไว้แล้วในซุ้ม แม้อันว่าพระเถระคิดแล้วว่า อันว่าภิกษุหนุ่มนี้กล่าวแล้วว่า อันว่าน้ำอันกระผมให้ร้อนแล้วตั้งไว้แล้วในซุ้ม ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลาย จงมาจงสงเถิดดังนี้ ยกโทษอยู่ถือเอาซึ่งหม้อย่อมไปสู่ท่าในการนี้ อันว่าเหตุนั่นอะไรหนอแลดังนี้ รู้แล้วว่า อันว่าภิกษุหนุ่มนั่นประกาศแล้วซึ่งวัดอันภิกษุนี้กระทำแล้ว กระทำให้เป็นราวกะว่าวัดอันตนกระทำแล้วตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ดังนี้ ได้ให้แล้วซึ่งโอวาทแก่ภิกษุนั้นผู้มาแล้วนั่งแล้วในเวลาเย็นว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าอันชื่ออันภิกษุกล่าวซึ่งกิจอันตนกระทำแล้วนั่นเทียวว่าอันว่ากิจอันตนกระทำแล้วดังนี้ย่อมควร อันว่าอัน ชื่ออันภิกษุกล่าวซึ่งกิจอันตนไม่กระทำแล้วว่าอันว่ากิจอันตนกระทำแล้วดังนี้ย่อมไม่ควร ในการนี้อันว่าเธอกล่าวแล้วว่า อันว่าน้ำอันกระผมตั้งไว้แล้วในซุ้ม ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลายขอจงสงเถิดดังนี้ ครั้นเมื่อเราเข้าไปแล้วยืนแล้ว ถือเอาแล้วซึ่งหม้อยกโทษอยู่ย่อมไป อันว่าอันชื่ออันบรรพชิตกระทำอย่างนี้ย่อมไม่ควรดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกล่าวแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงดูซึ่งกรรมของพระเถระ อันว่าพระเถระอาศัยแล้วซึ่งเหตุสักว่าน้ำกล่าวแล้วอย่างนี้กะเราดังนี้ โกรธแล้วไม่ได้เข้าไปแล้วเพื่อบิณฑะกับด้วยพระเถระในวันรุ่งขึ้น อันว่าพระเถระ ได้ไปแล้วสู่ประเทศแห่งหนึ่งกับด้วยภิกษุรูปนอกนี้ อันว่าภิกษุนั้นครั้นเมื่อพระเถระนั้นไปแล้ว ไปแล้วสู่ตระกูลแห่งอุปถากของพระเถระ ผู้อันชนทั้งหลายถามแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าพระเถระไปแล้วณที่ไหนดังนี้ กล่าวแล้วว่า อันว่าความไม่สำราญเกิดแล้วแก่พระเถระ อันว่าพระเถระนั่งแล้วในวิหารนั่นเทียวดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายถามแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ก็อันว่าอันพระเถระได้ซึ่งอะไรย่อมควรดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกล่าวแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงถวายซึ่งอาหารชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปดังนี้ อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นยังอาหารให้ถึงพร้อมแล้วได้ถวายแล้วตามทำนองแห่งคำอันภิกษุนั้นกล่าวแล้วนั่นเทียว อันว่าภิกษุนั้นฉันแล้วซึ่งอาหารนั้นในระหว่างแห่งหนทางเทียวไปแล้วสู่วิหาร แม้อันว่าพระเถระ ได้แล้วซึ่งผ้าเนื้อละเอียดผืนใหญ่ ในที่แห่งตนไปแล้ว ได้ให้แล้วแก่ภิกษุหนุ่มผู้ไปแล้วกับด้วยตน อันว่าภิกษุนั้นยอมแล้วซึ่งผ้าเนื้อละเอียดนั้น ได้กระทำแล้วให้เป็นผ้าเป็นเครื่องนุ่งและผ้าเป็นเครื่องห่มของตน ในวันรุ่งขึ้นอันว่าพระเถระไปแล้วสู่ตระกูลแห่งอุปถากนั้น ครั้นเมื่อคำว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าอาหารอันเราทั้งหลายทราบแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าความไม่สำราญเกิดแล้วแก่ท่านทั้งหลายดังนี้ ตระเตรียมแล้วส่งไปแล้วตามทำนองแห่งคำอันภิกษุหนุ่มกล่าวแล้วนั่นเทียว อันว่าความสำราญเกิดแล้วแก่ท่านทั้งหลายเพราะฉันหรือดังนี้ อันชนทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้ว เป็นผู้นิ่งได้เป็นแล้ว ก็อันว่าพระเถระไปแล้วสู่วิหารกล่าวแล้วอย่างนี้กับภิกษุหนุ่มนั้นผู้ไหว้แล้วนั่งแล้วในเวลาเย็นว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ได้ยินว่าอันว่ากรรมชื่ออย่างนี้อันเธอกระทำแล้วในวันวาน อันว่ากรรมนี้เป็นกรรมไม่สมควรแก่บรรพชิตทั้งหลายย่อมเป็น อันว่าอันเธอกระทำแล้วซึ่งวิญญัตฉันย่อมไม่ควรหรือดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นโกรธแล้วผูกแล้วซึ่งความอาฆาตในพระเถระว่า ในวันอันมีในก่อนอันว่าพระเถระ อาศัยแล้วซึ่งเหตุสักว่าน้ำกระทำแล้วซึ่งเรา ให้เป็นผู้กล่าวเท็จโดยปกติ กล่าวแล้วว่า อันว่าอันเธอกระทำซึ่งวิญญัตฉันย่อมไม่ควรหรือดังนี้กะเราเพราะเหตุแห่งกรรมแห่งภัตในตระกูลแห่งอุปถากของตน อันเราฉันแล้วในวันนี้ แม้อันว่าผ้าอันพระเถระนั้นได้ให้แล้วแก่ภิกษุผู้เป็นอุปถากของตนนั่นเทียว โออันว่ากรรมของพระเถระหนัก อันว่าเราจักรู้ซึ่งกรรมอันควรแล้วแก่กรรมอันเราพึงกระทำแก่พระเถระนั้นดังนี้ ในวันรุ่งขึ้นครั้นเมื่อพระเถระ เข้าไปอยู่สู่บ้าน ล้าลงแล้วในวิหารเอง ถือเอาแล้วซึ่งท่อนไม้ทำลายแล้วซึ่งภาชนะทั้งหลายมีภาชนะเป็นเครื่องบริโภคเป็นต้น ให้แล้วซึ่งไฟในบรรณศาลาของพระเถระ อันว่าวัตถุใดอันไฟย่อมไม่ไหม้ ทุบอยู่ซึ่งวัตถุนั้นด้วยค้อนทำลายแล้วออกไปแล้ว หนีไปแล้วกระทำแล้วซึ่งกาละ บังเกิดแล้วในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจี อันว่ามหาชนยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าสัทธิวิหาริกของพระเถระ ไม่อดกลั้นอยู่ซึ่งเหตุสักว่าโอวาทโกรธแล้วยังบรรณศาลาให้ไหม้แล้วหนีไปแล้วดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าภิกษุรูปหนึ่งออกไปแล้วจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์ในกาลอันเป็นส่วนอื่นอีกเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเฝ้าซึ่งพระศาสดาเป็นไปแล้วสู่พระเชตวัน ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดา ผู้อันพระศาสดาทรงกระทำแล้วซึ่งปฏิสันถานตรัสถามแล้วว่า อันว่าเธอเป็นผู้มาแล้วจากเมืองไหน ย่อมเป็นดังนี้ กราบทูลแล้วว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์เป็นผู้มาแล้วจากเมืองชื่อว่าราชคฤห์ย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่ายนต์คือสรีระมีจักสี่มีทวารเก้า อันมหากัสสปะผู้เป็นบุตรของเราพึงอดทนได้หรือดังนี้ อันว่าภิกษุนั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่ายนต์คือสรีระ มีจักสี่มีทวารเก้าอันพระเถระนั้นพึงอดทนได้ แต่ว่าอันว่าสัทธิวิหาริกของพระเถระนั้นรูปหนึ่งโกรธแล้วด้วยเหตุสักว่าโอวาท ยังบรรณศาลาให้ไหม้แล้วหนีไปแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า อันว่าภิกษุนั้นฟังแล้วซึ่งโอวาทย่อมโกรธในการนี้นั่นเทียวหามิได้ อันว่าภิกษุนั้นโกรธแล้วนั่นเทียวแม้ในการก่อน อันหนึ่ง อันว่าภิกษุนั้นย่อมประทุษร้ายซึ่งกุดีในการนี้นั่นเทียวหามิได้ อันว่าภิกษุนั้นประทุษร้ายแล้ว แม้ในการก่อน ดังนี้ทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้ว